สวัสดีค่ะวันนี้อิงดาวจะพาไปดูสนามแข่งรถมอเตอร์จีที่ประเทศออสเตรียนะคะสนามแข่งรถที่นี่สวยงามมากเลยนะคะวิวทิวทัศน์ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะคะอากาศนี้ดีมากเลยค่ะไม่ร้อนค่อนข้างจะเย็นๆน,นะคะวันนี้คนมาดูจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะส่วนมากเขาจะมาวันอาทิตย์กันนะคะ ตอนนี้อิงดาวอยู่ที่สแตนเชียของลอซี่นะคะสำหรับสแตนเชียของลอซี่นะคะก็จะจัดให้สำหรับคนที่เป็นแฟนของลอซี่นะคะก็จะซื้อตั๋วบัตรเข้าชมก็จะนั่งจองไว้สำหรับคนที่ซื้อบัตรของลอซี่เท่านั้นนะคะ วันี่ก็เป็นวันศุกร์ที่13สิงหานะคะก็จะเป็นวันลองสนามอยู่นะคะเขายังไม่แข่งนะคะส่วนวันแข่งก็จะเป็นวันอาทิตย์นะคะเดี๋ยวมาเรามาลุ้นกันนะคะวันอาทิตย์นะคะนี่นะคะนักแข่งรถก็จะขับรถออกมาแล้วนะคะ ก็วันลองสนามเขาก็จะจับเวลากันด้วยนะคะว่าใครอยู่ที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะใครได้ได้อันดับเท่าไหร่นะคะแต่ว่าจะยังไม่แข่งนะคะเป็นการแค่จับเวลาเฉยๆนะคะเสียงรถรถมอเตอร์ไซค์จะดังมากเลยนะคะต้องใส่ที่ปิดหูด้วยนะคะจะคุยกันนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะคะจะดูรถแข่งอย่างเดียวเลยนะคะ สเตนเชียเขก็จะมีจอทีวีจอยักษ์ให้ดูนะคะเพราะว่าคนดูเนี่ยจะได้เห็นทั่วสนามเลยนะคะ ็วมากเลยนะคะดูนี่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยนะคะเพรารถแข่งแล้วก็ชุดของนักแข่งรถนี่สีก็จะเหมือนกันเนาะดูไม่ออกเลยว่าใครเป็นใครนะคะตัวมันเร็วมาก

Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова ทุกคนที่รับชมคลิปนะคะเจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ